สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าก่อนที่จะไปรับชมราคาทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,050 บาท ขายออก 29,150 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,531 บาท 12 สตางค์ ขายออก 29,650 บาท ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:28 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะ ก็ปรับบวกขึ้นไป 300 บาท ทองครึ่งสลึง 3,644 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 4,144 บาท ทอง 1 สลึง 7,288 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,788 บาท ทอง 2 สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 14,575 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 15,075 บาท ทอง 1 บาท 29,150 บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วเป็น 29,650 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ